ตรงนี้ก็คล้ายๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เขาเพิ่มรอบการหมุนเนี่ยในคลังสินค้าที่เป็นศูนย์กระจายเนี่ยเหลือไม่ถึง เจ็ด วัน การที่เซเว่นเพิ่มไม่ถึง เจ็ด วันเนี่ยหมายถึงว่าของชิ้นแรกจนถึงสุดท้ายที่ปล่อยไป เจ็ด วันเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยลดปริมาณการจัดเก็บลงได้เยอะมากนะครับนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งคราวนี้ ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับก็คือตัวอย่างของ สิ่งที่ช่วยในการจ่ายสินค้าจะทำยังไงให้เราหยิบ มากขึ้นและเร็วขึ้นตัวนั้นก็คือเรียกว่าการ หยิบด้วย แสงนะครับเขาเรียกว่าเป็น Pick to Light Pick to Light เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ช่วยทำให้การหยิบ ได้เร็วขึ้นถามว่ามันทำงานยังไงการทำงานก็คือเมื่อเราสแกนออเดอร์ปุ๊บนะครับว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเราสแกนปุ๊บเนี่ยสินค้าที่เราต้องการจะหยิบเนี่ยไฟมันก็จะติด ไฟก็จะติดพร้อมกับจะมีในเรื่องของจำนวนที่ว่าจะหยิบจำนวนเท่าไหร่ Pick to Light เนี่ยในของปริมาณที่หยิบเล็กๆเป็นชิ้นเนี่ย Pick to Light จะใช้เวลาหยิบที่เร็วที่สุด นะครับเพราะว่ามันจะไม่ต้องใช้ความชำนาญของผู้ประกอบของพนักงานหยิบเลยเพราะว่าแค่ไฟติด พนักงานหยิบแค่หนึ่งดูไฟเห็นสองก็คืออ่านตัวเลขออกว่าหยิบกี่ชิ้นเขาก็สามารถหยิบได้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นและอีกประการหนึ่งก็ของการหยิบที่ Pick to Light ได้ดีก็คือหน้าแคบๆนะครับเพราะว่าปกติในคลังสินค้าที่เราเก็บปริมาณเยอะๆเนี่ยเราต้องเดินผ่านเยอะตรงนี้เราเรียกว่า Pick Face แต่การที่หน้าแคบคือด้านหน้าของเรา Face เนี่ยมันเล็กลง จะทำให้เราเดินหยิบได้เร็วขึ้นนะครับเหมือนกับเราเดินเข้าอุปมาเหมือนเดินเข้าห้างแมคโคร ปรากฏว่าเขาเก็บสินค้าเป็นแพลเลตและมีหลายๆแพลเลตมากจะพบว่าเราต้องเดินเยอะข้ามหลายช่องกว่าจะไปหยิบสินค้าอีกอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิด Pick Face มันแคบเราก็ลองนึกภาพนะครับเหมือนเดินเข้าเซเว่นหนึ่งสินค้าข้างหน้าเราเนี่ยเล็กนิดเดียวดังนั้นภายในหนึ่งเมตรเนี่ยเราเดินผ่านเป็นสิบสินค้าเลยการลด Pick Face ให้สั้นลงเนี่ยจะทำให้เราหยิบได้ดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือการทำที่ Pick to Light เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเมื่อ การหยิบเนี่ยสินค้าที่หยิบก็คือจะเติมจากข้างหลังเหมือนกับเวลาเติมนมจากข้างหลังเราหยิบเราหยิบจากด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจ่ายก็คือจะเป็น FIFO ก็คือของมาก่อนออกก่อน ดังนั้นสินค้าที่มีอายุก็จะหยิบได้ เร็วแล้วก็ขายได้เร็วกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ในส่วนสุดท้ายของเราที่เราควรจะพิจารณาต้นทุนประกอบก็คือในต้นทุนของการจัดส่ง นะครับก็คือในเรื่องของขนส่งนี่เองต้นทุนของขนส่งเนี่ยโดยปกติหลักของมันง่ายๆก็คือเราจะทำอย่างไรให้เราบริหารรอบรถได้ดีขึ้นนะครับในการบริหารรอบรถเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีการจัดตารางรถที่ดีแล้วก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัดออเดอร์วันล่วงหน้าเพราะว่าจะได้มีการจัดเตรียม คือโดยปัญหาพื้นฐานของผู้ประกอบการเนี่ยโดยปกติก็คือพยายามจะส่งให้มากที่สุด นั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ยอมปิดออเดอร์สักทีทำให้รถเนี่ยไม่สามารถออกได้ตามเวลา การที่รถออกตามเวลาไม่ได้ ตรงนี้มันส่งผลทำให้ต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้น แทนที่ว่าเราจะใช้รอบรถวิ่งได้ล้อหมุน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคูณ เจ็ด วัน กลายเป็นว่าเราต้องมาจอดรอสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือผู้ประกอบการต้องลองไปดูว่าเราจะบริหารรอบรถปัจจุบันของเราเนี่ยดีหรือยัง คือล้อหมุนเนี่ยกี่ชั่วโมงต่อวัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องกลับไปดู แล้วบริหารรอบรถให้มากขึ้น วิธีการก็คืออาจจะต้องมีการตัดออเดอร์ในวันก่อนหน้า แล้วก็จัดเตรียม หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะพยายามลดต้นทุนในเรื่องของเขาเรียกว่า backhaul หรือการขนสินค้าขากลับ ผู้ประกอบการเนี่ยโดยปกติมีการมุ่งเน้นด้านนี้มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเมื่อเราไปส่งสินค้า เราก็มักจะตีรถเที่ยวเปล่ากลับ ดังนั้นในการตีเที่ยวเปล่ากลับเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีหลักการคร่าวๆว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำ backhaul ได้ไหมนะครับ ก็คือไปหาสินค้าขากลับวิ่งมา บางกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่าดูผู้ประกอบการบอกว่าเอ้ยมันยาก ยังไงรถเราก็วิ่งไปแล้ว เราก็ไม่รู้จะไปหาสินค้าที่ไหนกลับ บางครั้งเรา outsource ได้ไหมในบางเส้นทาง โดยที่ว่าเราอาจจะพิจารณาส่งรถของเราเองในระยะทางใกล้ๆ ไม่เกิน หก ชั่วโมง คือวันหนึ่งอาจจะส่งได้ สอง รอบ หรือส่งเฉพาะรถรถของตนเองเนี่ยภายในช่วงใกล้ๆ กรุงเทพปริมณฑล ดังนั้นวันหนึ่งเราอาจจะส่งได้ถึง สาม รอบ ก็คือการใช้รถเนี่ยเราคุ้มค่า แล้วก็พยายามขนส่งให้เต็มคันให้มากที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าผู้ประกอบการควรจะให้ลูกค้าเนี่ยสั่งเป็นปริมาณเต็มตู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนถ้าเกิดเป็น backhaul อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะใช้ outsource แล้วเราก็พิจารณาให้ outsource เนี่ยวิ่งรถขาเที่ยวกลับก็ได้ เพราะบางทีอาจจะเกิดผู้ประกอบการที่วิ่งมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาหยิบคือคือมาขนของเราในลักษณะที่เป็น backhaul ของเขาก็ได้นะครับ ซึ่งด้วยวิธีนี้จะทำให้ต้นทุนโดยรวมเนี่ยต่ำที่สุดนะครับ